สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในซีรีส์พระวินัยที่ฆราวาสก็ควรรู้นะครับ ครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงปาราชิกข้อที่หนึ่งเรื่องการเสพเมถุนไปแล้ว ซึ่งเปรียบเหมือนการเจาะเรือตัวเองให้จมลงกลางมหาสมุทรอย่างการบวชเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในปาราชิกข้อที่สองครับ ข้อนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของของคนอื่นครับ พระวินัยข้อนี้เรียกว่าอทินนาทาน แปลเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆ ก็คือการลักทรัพย์ หรือการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยจิตที่คิดจะขโมย หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ต้องขโมยของชิ้นใหญ่ๆ แพงๆละสิถึงจะร้ายแรงขนาดนั้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ ในพระวินัยระบุไว้ชัดเจนเลยว่า การขโมยของที่มีราคาตั้งแต่หนึ่งมาศอกขึ้นไป ก็ถือเป็นปาราชิกแล้ว แล้วหนึ่งมาศอกมันเท่าไหร่กันล่ะ ถ้าจะให้เทียบกับค่าเงินในปัจจุบันเนี่ย นักวิชาการท่านก็ตีความกันไปต่างๆ นานา แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด สมัยก่อนคณะสงฆ์ไทยเคยตีความเทียบไว้ว่ามีค่าประมาณ หนึ่ง บาทครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่บาทเดียว ถ้าพระภิกษุมีเจตนาที่จะขโมยของของคนอื่นที่มีราคาตั้งแต่ หนึ่ง บาทขึ้นไป ท่านจะขาดจากการเป็นพระทันทีเลยครับทำไมถึงได้เข้มงวดขนาดนี้ เรื่องขโมยของนี่มันร้ายแรงกว่าการมีเพศสัมพันธ์อีกเหรอ เราต้องเข้าใจบทบาทของพระสงฆ์ก่อนครับ พระท่านดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่ที่ชาวบ้านถวายให้ด้วยความศรัทธาใช่ไหมครับ ท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลก ชาวบ้านหว่านข้าวลงในนาก็หวังว่าจะได้ผลบุญงอกเงยขึ้นมา แต่ถ้าวันหนึ่งนานั้น กลับกลายเป็นผู้ขโมยเมล็ดพันธุ์จากชาวบ้านเสียเอง ความไว้วางใจความศรัทธาทั้งหมดมันก็พังทลายลงทันทีเลยใช่ไหมครับ มันเป็นการทำลายรากฐานของความสัมพันธ์ระหว่างพระกับฆราวาสโดยสิ้นเชิงเลย ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องของมูลค่าสิ่งของ แต่เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์และความไว้วางใจ ที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำรงอยู่ของพระศาสนาครับ ทีนี้หันกลับมาดูตัวเราเป็นฆราวาสกันบ้าง การรู้เรื่องนี้มันสอนอะไรเรา อย่างแรกเลย มันสอนให้เราละเอียดอ่อนมากขึ้นครับ เคยไหมครับ ไปทำงานแล้วหยิบปากกาของออฟฟิศติดมือกลับบ้านมา เออนะ แท่งเดียวเองไม่เป็นไรหรอกนะ หรือเห็นคลิปหนีบกระดาษวางอยู่เต็มไปหมด ก็หยิบมาใช้ส่วนตัวนิดๆหน่อยๆ ใจมันจะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมครับ ว่าของเล็กน้อย ของส่วนรวม การกระทำแบบนี้สำหรับเราอาจจะยังไม่ผิดกฎหมายร้ายแรง แต่มันคือการเพาะเชื้อของเถยจิต หรือจิตที่คิดจะลักเล็กขโมยน้อยให้เติบโตขึ้นในใจเราโดยไม่รู้ตัว พอเราเห็นว่าพระท่านต้องละเอียดขนาดไหนกับของแค่บาทเดียว มันก็ย้อนกลับมาเตือนใจเราว่า เอ๊แล้วเราล่ะ ซื่อสัตย์กับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แค่ไหนกันนะ อย่างที่สอง คือการจัดการกับ ของที่เจอ สมมุติเราเดินไปเจอเงินตกอยู่หนึ่งร้อยบาท ไม่มีใครเห็นเลย ใจหนึ่งก็คิดว่าโอ้โหโชคดีจัง อีกใจก็อาจจะคิดว่าเอาไปทำบุญดีกว่าได้บุญด้วย แต่จริงๆแล้วหน้าที่แรกของเราคืออะไรครับ คือการตามหาเจ้าของใช่ไหมครับ การที่เราเอาเงินนั้นไปเลย ไม่ว่าจะเอาไปใช้เองหรือเอาไปทำบุญ มันก็คืออทินนาทาน เพราะ เจ้าของเขาไม่ได้ให้ การรู้พระวินัยข้อนี้ทำให้เรามีหลักในการตัดสินใจที่ตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้นครับ และหัวใจสำคัญที่สุดคือ การวนกลับมาดูใจตัวเอง หลวงพ่อท่านสอนเสมอว่ากิเลสมันไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอกอย่างเดียว มันอยู่ที่ใจเรานี่แหละ ต้นตอของการลักขโมยมันมาจากอะไรครับ มันมาจากความโลภ ความอยากได้ของคนอื่นใช่ไหมครับ เวลาเราเห็นของสวยๆงามๆที่คนอื่นเขามีแล้วใจเราเกิดความอยากได้ขึ้นมา นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นแล้ว หน้าที่ของนักปฏิบัติไม่ใช่ไปด่าตัวเองว่าทำไมโลภอย่างนี้ ไม่ใช่เลยครับ หน้าที่ของเราคือ รู้ทันว่าตอนนี้ใจมันกำลังอยาก มันกำลังโลภ แค่รู้เฉยๆด้วยใจที่เป็นกลางๆ พอดูมันไปเรื่อยๆ เราจะเห็นเลยว่าความอยากนี้มันก็อยู่ไม่นานนะ เดี๋ยวเดียวมันก็หายไปแล้ว มันเป็นของไม่เที่ยงเหมือนกัน คำว่าใจเป็นกลางๆ บางคนอาจจะสงสัยว่าคือยังไง ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ มีการแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่ง มีฝ่ายแดงและน้ำเงิน และมีกรรมการ ใจเป็นกลางๆก็เปรียบเหมือนกรรมการที่เป็นเพียงผู้ดูเหตุการณ์ ถูกก็ว่าไปตามถูก ผิดก็ว่าไปตามผิด สุดท้ายแล้วกรรมการก็คือผู้เห็นความจริงทั้งหมด และจะตัดสินว่าฝ่ายไหนคือผู้ชนะได้ถูกต้อง แต่หากกรรมการไม่เป็นกลางไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ความเห็นถูกต้องที่จะนำไปสู่ปัญญาก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมครับ จิตและการรู้ทันด้วยใจเป็นกลางเห็นตามความจริงที่เกิดโดยไม่ไปแทรกแซงก็เช่นกัน พอเราหัดรู้ทันความอยากเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันบ่อยๆ เวลามีความอยากที่รุนแรงกว่านี้เข้ามา เราก็จะมีกำลังที่จะรู้ทันมันได้ และไม่ตกเป็นทาสของมันครับ ดังนั้นปาราชิกข้อที่สองเรื่องการลักทรัพย์นี้สอนให้เรารู้ว่าความซื่อสัตย์และความไว้วางใจนั้นสำคัญขนาดไหน เป็นเครื่องเตือนให้เราละเอียดอ่อนกับการกระทำของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นเครื่องมือให้เราหันกลับมาดูความโลภในใจของเราเอง แล้วหัดรู้ทันมันไปเรื่อยๆ นี่แหละครับคือการปฏิบัติธรรมที่ทำได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะมาต่อกันที่ปาราชิกข้อที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตเลยนั่นก็คือการฆ่ามนุษย์ครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเส้นตายของการเป็นพระได้ ไว้มาติดตามกันครับ สวัสดีครับ